สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีท่านนายกสวัสดีค่ะเราเจอกันอีกแล้วนะคะที่ช่องชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์ค่ะวันนี้กันก็มาพบกับนายกนะคะที่บ้านเหมือนเดิมวันนี้กันก็จะมีในส่วนของอันนี้เป็นชุดไหนคะนายก
บสวัสดีครับคุณการ ครับ ครับผม ครับ ครับผม อันนี้คือชุดที่ว่าเพิ่งออกในพระองค์ครูของพี่ไตรเทพไปก็คือ
ค่ะ
FC ทางช่องการอนุรักษ์มีติดต่อมาบ้างบางคนอาจจะไม่ทันหรืออะไรเงี้ยเนาะ
อือฮะ ใช่ใช่ใช่
เราก็บอกว่าจริงๆยังมีอยู่ก็เราคัดไว้แล้วแหละสำหรับของช่องกันเพราะว่ากันนี่ก็ไม่เคยห่างหายไปจาก
ใช่ค่ะ <laughs>
แล้วก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
สำหรับ FC ทุกท่านที่
สวัสดีค่ะ ให้ความ
ให้การสนับสนุนเนาะงานประกวด
ใช่ในงานครั้งที่แล้วนะคะในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ใช่ครั้งที่แล้ว5 กุมภา
ก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะต้องขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยนะคะ
ได้เลยดี ครับ ครับ
และเดี๋ยวเราก็จะมีงานประกวดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะคะก็ กลางปีหน้ากลางปีนี้
กลางๆใช่ <laughs> วันที่
นะคะก็วันที่2 กรกฎาคม 2566ที่เดิมนะที่เก่าเวลาเดิมเราเจอกันที่ตึกพุทธวิชาลัย
กรกฎาใช่ ครับ
ราชภัฏบางเขนนะคะ
ครับ ครับครั้งที่9 แล้วเนาะครั้งนี้ครั้งที่ 9
ครั้งที่ 9 แล้วก็โอ้เราเดินมาไกลแล้วนะคะเกินครึ่งแล้วเกินครึ่งแล้วเกินครึ่ง
ใช่ เกินครึ่ง <laughs> รับใช้ทุกชั้นมาด้วยความ
ใช่ค่ะก็ประสบความสำเร็จมาทุกครั้งนะคะก็ต้องขอขอบคุณกับทางสมาชิกที่ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจกับทางเชื่อใจกับทางชมรม
ใช่ ใช่ ไว้เนื้อเชื่อใจ สนับสนุนเนาะแล้วก็ให้เราได้ทำในสิ่งที่เรารัก
ใช่ค่ะกับทางชมรม ใช่
อย่างภาคภูมิใจ
ค่ะ ก็ยัง ทางการทางชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ
ใช่เหมือนเดิม
ก็ยังเราก็ยังใช้ในส่วนของกล้องพันเอ็ก
ครับ
เครื่องตรวจวิทยาศาสตร์เรายังให้ความรู้ความเข้าใจกับทางสมาชิก
ครับ ใช่ ถูก ตรวจเนื้อได้อะไรได้ทุกอย่างก็คือจริงๆแล้วถือว่าดีที่สุดในพศนี้ก็ยังเป็นตัวนี้อยู่
หลายๆคนที่ใช่ และ ใช่ อย่าเพิ่งหลงทางไปทางนู้นทางนั้นทางนี้นะคะคือเรายืนยันด้วยกายภาพพระแท้แท้ที่องค์พระนะคะจำไว้นะคะ
<coughs> ใช่ ครับ ใช่ถูก ใช่คือเรา
ไม่ได้แท้ที่นู่นที่นั่นที่นี่ไม่ได้นะคะ
<laughs> ใช่ คือเราไม่ได้พูดเองคนเดียวว่าแท้แล้วจะต้องแท้ตามเราคือ
ใช่ ใช่ค่ะ
เราบอกแท้แล้วเรายังยืนยันได้ว่าแท้เพราะอะไร
ใช่ค่ะ
คือตัวเนี้ย
จำไว้นะคะสมาชิกพระแท้แท้ที่องค์พระเท่านั้น
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่แท้ที่หน้ากันหน้านายกไม่ได้นะคะ
<laughs> ใช่ครับ
เราให้การศึกษาในส่วนของเหรียญ
ใช่ครับ
ชุดนี้เป็นเหรียญยุค 2517
ครับ 2517 ถ้าอย่างกรมหลวงนี่ปี 12
นะคะ
แต่เอกลักษณ์ของเนื้อโลหะอย่างที่ผมบอกครับในยุคนั้นโลหะนำเข้าก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาแต่อย่างที่บอกความเก่าเนี่ยพอเราตัดถุงออกนี่ขนาดพระผมห่อซีลไว้อย่างดีเก็บไว้ในเซฟ
ใช่ค่ะ อันนี้คือเนื้อทองแดง
อันนี้คือจริงๆคือเนื้อนวะของหลวงปู่ทิม
อ๋อ
นวะที่เขาเรียกว่านวะไม่เต็มสูตรก็คือนวะ5อย่าง
อืม
ที่บางคนเขาเรียกเนื้ออะไรสุวรรณชมพูนุชบ้างบางคนเขาก็เรียก
อ๋อ
เนื้ออะไรที่ตามภาษาเขาเรียกกันก็คือแต่ละพื้นที่บางคนก็มีภาษาเรียกของเขาแต่สำหรับผมก็คือนวะของหลวงปู่คือนวะตัวนี้ที่ไม่ใช่สูตรเต็มถ้าสูตรเต็มก็คืออย่างในชุดชินบัญชร9 อย่าง
ใช่ค่ะ 9 อย่าง ใช่ ถ้าว่า 5 อย่างของหลวงปู่เนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์
อย่างชุดชินบัญชรก็จะดำ เอกลักษณ์ก็คือเหมือนกับ pink gold rose gold เหมือน
ใช่ค่ะ
rose gold ไม่ใช่ pink gold เหมือน
ใช่ใช่
rose gold ก็คือสีกุหลาบ
ของเขาจะในเหรียญของเกจิอาจารย์ของแต่ละท่านมีเอกลักษณ์ของแต่ละท่านแน่นอน
ครับ มีเอกลักษณ์ของแต่ละท่านในสมัยก่อนที่นำเข้า
แล้ว ใช่ค่ะ ใช่วัตถุ
วัตถุดิบมา
แล้วอันนี้คือการปั๊มเหรียญปั๊มนะคะเหรียญการเหรียญปั๊ม
ใช่ครับเหรียญปั๊มอย่างที่บอกคมเลยครับเราหยิบปุ๊บเนี่ยคำว่าเหรียญคมคือเหมือนกับตัวยันเนี่ยแทบจะบาดมือเราได้มันจะมีการกินเนื้อใช่
เหรียญต้องมีมิติคือเหรียญแท้ๆยังไงก็ต้องชัดคมชัดลึก
ครับ คมชัดแล้วก็มีผิวไฟอย่างที่บอกเหรียญบางรุ่นทำไมเขาถึงบอกต้องดูผิวไฟถ้าเหรียญสวย
ค่ะ
ก็เป็นเอกลักษณ์ในการทำพระในแต่ละยุคบางยุคเขามีการผ่านไฟก่อนอะไรก่อน
ใช่ อ๋อคือการ
ก็คือตามที่ศึกษา
กรรมวิธีในทางการทำแต่ละครั้งก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเราต้องศึกษาบางรุ่นทำไมถึงต้องรมดำบางรุ่นทำไมเนื้อกลับกลายเป็นทองแดงมันปูอะไรเงี้ย
อ๋อ ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คือมีเอกลักษณ์ของแต่ละตัวเอง
อันนี้ กันจะประกาศให้แจ้งให้กับสมาชิกทราบนะคะว่าอันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีที่นายกนำมา
ครับ ใช่
แบ่งปัน
ครับแบ่งปันคือซึ่งปกติจะไม่เคยแบ่งปันแบบเป็นทางการ
ให้กับสมาชิกนะคะกับราคานี่แบบจับต้องได้เลย
ครับค่าขนมเลย <laughs> ค่าขนมเลย
<laughs> อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีกับทางสมาชิกนะคะเพื่อเอาไปศึกษาเรียนรู้ถ้าสนใจก็ติดต่อทางช่อ
ใช่ ครับ ครับ อันนี้จะเป็นชุดมาตรฐานเลยเนื่องจากจริงๆถ้าเป็นที่อื่นจะต้องมีราคามากกว่านี้แต่เมื่อกี้ผมบอกคุณกันและคุณกันเขาบอกว่าเพื่อสมาชิกเขาบริการให้ฟรีไม่เป็นไรเขาไม่บวกอะไรเลย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะถ้า
ก็คือจะเป็นราคาตั๋วเด็กไปจากผมให้เลย
ใช่ ก็เดี๋ยวเราถ้าใครสนใจนะคะพระชุดนี้ก็ติดต่อมาทางชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์ทางอนุรักษ์พุทธศิลป์จะเป็นตัวกลางประสานให้เนาะ
ครับ ใช่ครับ ใช่เนื่องจากบางท่านคงงง
สำหรับชุดนี้เท่านั้นนะ <laughs> มีแค่นี้นะคะมีแค่นี้ใช่
<laughs> ชุดนี้มีแค่นี้นะครับและผมก็ไม่มีแล้ว คือในพระชุดนี้ผมก็แบ่งให้ได้แค่นี้แล้วคือจริงๆชุดนี้ตั้งใจว่าจะเอาไว้ทำพิพิธภัณฑ์ตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะ ก็อันนี้ก็จะมีในส่วนของเหรียญเจริญพร
ครับเจริญพรเนื้อนวะก็คือมี serial number ทุกองค์มีโค้ดทุกองค์ตัวเลขตามมาตรฐานที่เล่นหากันในปัจจุบันเลยนะครับ
เนื้อนวะนะ คะ ค่ะ แล้วก็อันนี้เหรียญ
ปากน้ำประแสปี12อย่างที่บอกว่าเหรียญนี้พิธีดีมาก
ค่ะอันนี้ปี 12 อันนี้ทันหลวงปู่แน่นอนนะคะถ้าคนที่จับพลังได้หรือจับพุทธคุณได้อันนี้ของดีนะคะ
ทันหลวงปู่ <laughs> ใช่ถูก และบ่ายกเลยครับมองรู้เลยแล้วก็เป็นเหรียญนอกที่ว่านอกวัดปี12 ใครจะว่าไม่ดีก็ไม่
ใช่ค่ะ และก็ อั นนี้ หายากนะคะ
อันนี้ยกช่อฟ้าปี16ก็แบ่งครั้งแรกเหมือนกันในชีวิตไม่ได้ออกให้ใครเลยก็นี่ครั้งแรก
ใช่ค่ะ อันนี้ราคาสำหรับสมาชิกราคากระจุมกระจิ๋มมากกันการันตีได้ว่ากระจุมกระจิ๋มมาก
ให้กับ FC ชมรม ใช่จับต้องได้
เพราะว่าถ้าเป็นพระแท้ทันยุคอย่างนี้ราคาระดับนี้
<laughs> ครับ หาไม่ได้
ถือว่าหาไม่ได้
ในพศนี้
ใช่ค่ะ
แต่คือผมถามแล้วคุณการเขาบอกไม่เป็นไรนายกเราตั้งใจให้ FC ไปบูชาไว้สักชุดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ในพระหลักและอันนี้จะเป็นชุดมาตรฐานอันนี้สังฆจายชินบัญชร
อือฮึ
ก็คืออย่างที่ทราบกันดีว่าชุดชินบัญชรผมจะดังในอดีต
ถ้าสนใจนะคะอันนี้เป็นสังกระจายอันนี้เป็นสังกระจาย
ก็คือมีชุดชินบัญชรเยอะ ครับอันนี้นวะกระไหลทอง
มีแล้วไม่อดนะคะจะอ้วนเหมือนกันชลีเนี่ยตอนนี้อ้วนมาก
แจกกรรมการ ใช่ถูก <laughs> และองค์จริงจะสวยงามสมบูรณ์
คือเช็คพันเอ็ก
คุณการได้องค์ต้นแบบไปองค์ใหญ่
ใช่อ้วนเลยอ้วนเลย
<laughs> สมบูรณ์จริงๆ
อันนี้คือเก็บไว้เป็นองค์ครูหรือเป็นที่ระลึก
ใช่จริงๆนะตั้งใจ
พระแท้ทันยุคไม่ได้หาได้ง่ายๆในท้องตลาดนะคะ
ครับเนี่ยแทบไม่เคยสัมผัสมือคนเลยแต่พอเนี่ยเราออกจากถุงมาแป๊บเดียวเร
เริ่มดำแล้ว
ิ่มมีปฏิกิริยาโดนอากาศโดนอะไร
ใช่ค่ะใช่
ครับ
แต่อันเนี้ยกันก็จะแจ้งให้กับสมาชิกทราบช้าอด
ครับ
กันช่วยไม่ได้จริงๆนะคะอันนี้
บางคนบอกต้องมีเงินแสนเงินล้านเข้ามาคุยเรื่อ่งพระผมบอกเลยหลักพันหลักหมื่นก็คุยกันได้คืออย่างที่บอกอย่างผ่านทางคุณกันเนี่ยพอคุณกันบอกหนูไม่บวกอะไรเลยนายกให้
ใช อือฮึ
FC ช่อง เราตั้งใจทำให้ก็เอาไปงั้นก็ค่าขนมเด็กหลักพันก็จับต้องกันได้อะไรอย่างนี้มี
ใช่ค่ะใช่ใช่อันนี้คือ
สำหรับ FC โดยตรงใช่
ราคาจับต้องได้แน่นอน แต่กันไม่รู้นะว่าจะใครจะมีบุญญาธิการได้ไปเพราะว่า
ใช่ติดต่อไปทางชมรมเลย
เหรียญเจ้าของเลือกพระจริงเจ้าพระเลือกเจ้าของจริงๆค่ะ
พระเลือกเจ้าของ ครับและจริงๆก็ผมก็ไม่ปกติคือ FC ที่จะเอาก็คือต้องเข้ามาหาผมซึ่งปัจจุบันมันมีน้อยที่จะติดต่อผมโดยตรงได้
ใช่ค่ะใช่
เนื่องจากผมมีปัญหาเรื่องการติดต่อด้วยโดนบล็อกโดนอะไรอย่างที่ทราบกันดีก็เลยเปิดโอกาสให้ทางชมรมได้ทำอะไรให้ FC แบบถึงๆไปเลยแต่ก็บางท่านก็อาจจะบางชมรมที่อยู่กับผมอาจจะเอ๊ะทำไมผมไม่ได้อะไรอย่างนี้คือจริงๆผมไม่ได้เลือกนะว่าจะให้ใครหรือไม่ให้ก็คือแต่อันนี้คือเป็นโอกาสที่และทางคุณกันก็คือถึงกับผมมาตลอด
ใช่ค่ะ ใช่หรือไม่
คืออยู่กันแบบพี่น้องครับ
ก็ถ้า ทางสมาชิกโชคดีนะคะชุดนี้อาจจะไปเจอกันที่งาน
ครับ ใช่ถูกถ้าเกิด
เนาะ อา จมีเหลือไปถึงงานประกวดครั้งที่9ของเรานะคะที่
ครับใช่
วันที่2ที่ตึกนิติวิชาลัยใช่
เผื่อใครไม่เห็นอะไรยังไงเนาะแต่อย่างที่บอกผมคิดว่าก็คงไม่กี่วัน
ใช่ค่ะ
<laughs> ถ้าได้เห็นกันจริงๆมีเจ้าของตัวจริงก็คงไม่กี่วันนอกจากยังไม่มีเจ้าของยังไม่มาอะไรอย่างนี้อาจจะไปเจอที่งาน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่หรือไม่ก็เดี๋ยวถ้ายังไงกันจะถ้ายังไงสนใจติดต่อทางช่องนะคะแล้วก็
ครับติดต่อไปที่คุณกันได้เลย
หรือไม่ก็เดี๋ยวกันอาจจะลงพันเอกให้ดูลงรายละเอียดให้ดูอีกทีหนึ่ง
ครับใช่
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวกันจะแจ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างนะคะ
ครับผม
แล้วก็ถ้าสนใจแกก็ติดต่อมาสอบถามกันมาคุยกันอยากได้รูปชัดๆเดี๋ยวกันส่งให้
ครับ ใช่เหมือนเป็นของขวัญวันสงกรานต์ไปแล้วกันเพราะปีนี้ผมก็ยังไม่ได้แจกอะไรให้
ใช่ค่ะใช่
FC เลย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกนะคะและถ้ายังไงก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานประกวดนะคะ
โปรโมชั่น ครับใช่ ครับ2 กรกฎาคมฝากด้วยคือด้วยความคิดถึงเหมือนเดิมเพราะเนื่องจากโอกาสและกิจกรรมที่เราไปเจอกันในช่วงนี้มันน้อยจริงๆ
ในใช่ค่ะ ฝากด้วย ค่ะ ใช่
การปลุกเสกพระตามวัดก็คือน้อยลงไปผมก็ไม่ได้ไปจุดธูปจุดเทียนอะไรเท่าไหร่ในช่วงนี้ก็จะห่างกันไปหน่อย
ไปร่วมงาน ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะก็เจอกันในงานประกวดเป็นหลักด้วยความเป็นพี่น้องเหมือนเดิมความผูกพันเหมือนเดิม
ใช่ ค่ะ
เนาะ
แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่งานประกวดครั้งที่9ของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะคะก็เจอกันที่งานได้เลยค่ะ
ครับ ครับผม ใช่ส่วน
วันที่ 2กรกฎาคม 66 นะคะที่
ครับส่วนท่านใดมีข้อสงสัยโทรติดต่อถามไปตรงๆได้เลยบางคนบอกไม่กล้าถาม
ใช่ ค่ะ ถามได้
มีแอบโทรมากระซิบผมบ้างเอ๊ะจริงหรือเปล่านายกจะเลิกพระหรือชมรมนี้ เชื่อถือไม่ได้เดี๋ยวอีกหน่อยก็หนีไปสถานที่อะไรต่ออะไร
เราติดต่อได้
ถามโดยตรงได้เลยคือ
เรามีที่อยู่เป็นมั่นเป็นเหมาะนะคะเรามีที่อยู่เรามีศูนย์ตรวจพระเรามีรายละเอียดทุกอย่างติดต่อได้ทางชมรมทักไปที่เพจมีคนตอบตลอดเวลาอาจจะช้าบ้างเพราะว่าบางทีแอดมินเราติดงาน
<laughs> ใช่ ครับ ถูกต้อง ครับ ครับ
กันติดงานบางทีไม่ทันได้ไอ้นี่มากนะคะถ้ายังไง
ฮะ ครับในวงการคือบางทีเรื่องดีเนี่ยเขาไม่ค่อยเล่ากัน
ใช่
เขาจะเล่าเรื่องที่เขาจินตนาการในทางที่เสียๆซะส่วนใหญ่ ไอเราเนี่ยรู้ครับ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะเข้มแข็งพอ
<laughs> ใช่คือเราเจอมาเยอะแล้วครับแต่ก็อย่างที่บอกสงสัยอะไรถามได้เลย
ถามได้ค่ะ
ถามได้เลยครับ
ถามได้ถ้ากันจะตอบบางอย่างกันตอบให้ได้นะคะแต่ถ้าถามลงลึกกันขอดูหน้าพระ
ครับ ครับใช่
ชัดๆนะคะถ้าส่งไลน์มาส่งอะไรมาเนี่ยกันขอไม่ตอบนะคะเพราะบางทีมันไม่ชัดเจนเนาะ
ถูกต้อง แล้วก็อีกอย่างบางทีเราตอบไปแล้วมันไปเป็นผลเหมือนที่ผมเค่ยบอกว่าพระจะซื้อจะขายพอเราตอบว่าไม่ใช่ปุ๊บเอฟเฟกต์มันกลับมาที่เราหมดเลยคราวนี้ <laughs> แต่เราไม่โกหกครับคือเอาตรงๆ
ใช ใช่ใช่ ใช่อัน นี้ เราแจ้งไว้ทางนี้เลยนะคะใช่ค่ะถ้ายังไงก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานประกวดครั้งที่9นะคะแล้วเราไปเจอกันที่งานค่ะ
ครับ ครับผม พบกันที่งานครับด้วยรักและคิดถึงทุกท่านเสมอครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ